สวัสดีครับ อยู่ช่องกอล์ฟ Ford ป้ายแดงโปรแรงแดงเดือดนะครับ วันนี้มีอีกหนึ่งคันรุ่นใหม่ล่าสุดเลยที่เพิ่งคลอดออกมาในงานมอเตอร์โชว์ครั้งที่ สี่สิบสี่ นี้เองนะครับ หลายๆท่านอาจจะจองรุ่นนี้ไปแล้ว ใครที่จองรุ่นนี้ไว้พลาดไม่ได้ฝากกดไลค์กด Subscribe ก่อนที่จะดูกอล์ฟรีวิวรุ่นนี้นะครับ คันที่ทุกท่านเห็นอยู่คันนี้ Everest ทุกท่านคุ้นหน้าคุ้นตาอยู่แล้ว เพราะว่าตัวนี้โฉมนี้ออกมาได้สักพักหนึ่งและสักปีหนึ่งหลายๆท่านก็ได้ขับขี่แล้วในตัว Terrain Titanium Plus ทั้ง สี่คูณสอง และ สี่คูณสี่ นะครับ แต่ที่ทุกท่านเห็นอยู่ต่อหน้าตรงนี้คือ รุ่น Everest Wildtrak พามาดูว่า Everest Wildtrak เนี่ยชื่อนี้คุ้นอยู่แล้ว เพราะตัว Wildtrak เนี่ยเรามีเป็นตัวกระบะอยู่แล้ว แต่ตัว Wildtrak ตัวนี้ขึ้นมาเป็น Stormtrak แล้วนะครับ แต่ตัวนี้พิเศษคือ Everest Wildtrak ขึ้นมาเป็นตัวท็อปสุดนะครับ ที่ยังเหนือ Titanium Plus ขึ้นไปอีก ราคาแพงกว่า Titanium Plus สองหมื่นห้าพัน ราคาตัวนี้เปิดราคาที่ หนึ่งล้านแปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท สีขาวมุกสีนี้เพิ่มอีก หมื่นสองพัน ราคารถกลายเป็น หนึ่งล้านเก้าแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับ คันนี้ทำอะไรลูกค้าบ้าง เดี๋ยวเรามาดูที่จุดนะครับ ความเปลี่ยนแปลงของตัวนี้มาปั๊บทุกท่านมองเห็นเลยสีขาวมุกเนี่ยเป็นสีเดิม สีของตัว Titanium Plus เลย แต่สิ่งที่เปลี่ยนแปลงคือสีของกระจังหน้าด้านหน้า แล้วก็สีของกันชน กันชนสัญลักษณ์ตัว H ดี เอ็น เอ ของตัว Wildtrak ถูกย้ายมาใน Everest ก็คือตัว H ตรงนี้นะครับ กับสีของ Border Grey Border Grey ใช่ไหมฮะ Border Grey นั่นเองนะครับ เป็นสีนี้เลย F O R D โลโก้มาขนาดเท่าฝ่ามือมีกล้องหน้ามาให้ มันดูค่อนข้างจะครบครันนะครับ สีทั้งหมดมันมีทั้งหมดกี่สี มีสีขาว มีสีดำ สี Border Grey สีบรอนซ์เงินบริเวณด้านล่างนี้ แล้วก็มีสีน้ำเงินของตัวโลโก้ Ford ด้วย สี่สี แต่มันดูกลมกลืนกันทั้งหมดเลยนะครับอะคริลิกปกติมันจะเป็น E V E R E S T Everest แต่นี่อะคริลิกเป็น W I L D T R A K เป็น Wildtrak แล้วมันตัดเข้ากับฝากระโปรงรถสีขาวค่อนข้างจะสวยงามเลย สี original มันเป็นสีอะไรเอ่ย original ของตัว Wildtrak จริงๆจะเป็นสีนี้นะฮะ มีมีมีคันนี้ อ่ะ ให้ดูสีนี้แหละ ไม่รู้มันจอดอยู่ไหน Everest Wildtrak แต่ให้ดูคันนี้ก่อนนะครับ เอ้ยนี่อ่ะอยู่นี่อ่ะใกล้ๆเลย อันนี้ก็ Everest Wildtrak นะครับ อันนี้คือสี signature ของมันนะครับ คือสีนี้เลย อยู่ที่โชว์รูมนะฮะ Ford วี พี Auto Enterprise เพชรเกษม เจ็ดสิบเจ็ด นะครับ ให้ดูเลย แต่ที่ผมให้ดูสีขาวเนี่ย เพราะว่าหลายๆช่องรีวิวสีส้มไปแล้ว สีขาวคันนี้สิ่งที่ผมทำให้ลูกค้าเพิ่มเติมเนี่ย จะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวพามาดูกันทีละจุด แต่ให้ดูล้อก่อน ด้านข้างมี Blind Spot Mode ให้เหมือนเดิมนะครับ ไฟ Matrix แอล อี ดี ไฟสูง ไฟต่ำอัจฉริยะเนี่ย หลายๆท่านก็รู้อยู่แล้วว่ามันใช้งานยังไง นี่ผมขออนุญาตข้ามไปนะฮะ ล้อแม็กลายใหม่ ตัวนี้มาพร้อมยางกู๊ดเยียร์เหมือนเดิมนะครับ ขนาดไซส์ยาง สองห้าห้า ห้าห้า ขอบ ยี่สิบ ลายจะเป็นลายคล้ายๆ โล่ โล่บล็อกอะโล่ โล่สามเหลี่ยมอะหกแฉกขึ้นมา น็อตก็จะมีทั้งหมด สอง สี่ หก หก ตัวนะครับ แบบนี้ผมว่ามันดูมีมิติดี ดู luxury ขึ้น ดูสวยขึ้น โดยที่ไม่ต้องเอาไปทำให้มันเป็นดำล้วน ให้มันมีคลิปเงินเนี่ย บ่งบอกความ luxury ของตัวรถอยู่ แต่คือตัวเนี้ย คอนเซปต์มันคือการที่ เราถอดสูทเข้าป่า ถอดสูทเข้าป่าในความหมายของผมคือปกติ Everest อ่ะมันเป็นรถที่ดู luxury ขึ้นมาดูรถที่แบบว่าหรูหราเวลาเราขับไปออฟโรดหรือขับไปอะไรเนี่ยมันจะดูเหมือนติด ลุคของผู้ชายใส่สูทอยู่ แต่คันนี้ มันจะทำให้ทุกท่านรู้สึกว่า feeling ในการลุยป่าได้เต็มที่เช่นแบบใส่ขาสั้นรองเท้าแตะหรือรองเท้าผ้าใบลุยๆนะฮะมาดูลุยขนาดไหนนะครับ ด้านข้าง สี border grey ที่เรามีมาด้านหน้าเนี่ยมันก็จะยาวถึงตัว กระจกด้วยมีไฟเลี้ยวบอกนะครับหลังคาจริงๆเนี่ยมันเป็นสีขาวมุกทั้งคันเลย แต่ผม wrap ตามที่ลูกค้าอยากได้ ลูกค้าอยากได้ครึ่งคันดำนะครับให้ดูงานนะว่างานเนียนขนาดไหนนะครับเป็นสีดำเงานะครับ เรา wrap ขึ้นมาหมดเลยลูกค้าบอกอยากได้แค่นี้ให้ราวหลังคามันดำเงา ไม่ใช่ราวหลังคาสิหมายถึงว่าหลังคาบนดำเงามาปั๊บราวหลังคายังเป็นสีเหมือนเดิม ตัวนี้เปลี่ยนมานะครับราวหลังคาเนี่ยเรียกว่า rack หลังคาได้เต็มที่เลยเพราะว่าเอ่อมันยกสูงขึ้นมาปกติมันจะเรียบไปเนาะอันนี้มันจะยกสูงขึ้นมานิดนึง แบบนี้นะครับเหยียบใช้งานได้แบบนี้เลยสามารถวาง rack หลังคาได้ข้างบนก็เป็น panoramic moonroof ต้องระวังนิดนึงนะครับในเรื่องของที่ตกใส่ด้วยช่วงล่างยังเป็น Wildlink นะครับตัวนี้เป็น Wildlink coil spring เหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็โช้คปกติเป็นโช้ค monotube แต่ตัวนี้เป็นโช้คของ twin tube นะครับโช้คก็จะเปลี่ยนแบบออกไปด้านหลังเรา wrap หลังคามาจนถึงครอบหลังเลยด้วยความที่ฟิล์มอ่ะคันนี้เป็นฟิล์มความมืดระดับ บานหน้า หกสิบแปดสิบ รอบคันเห็นไหมครับว่าสีดำเงามันเข้ากันทั้งครึ่งคันเลยไม่ว่าจะเป็นด้านฟิล์มด้านหน้าหรือฟิล์มด้านหลังพร้อมกันนะฮะ ด้านหลัง Everest ให้ไฟมาเต็มค่อนข้างจะดูงดงามเลยตัวนี้ไฟเต็มสองด้าน ตัวอักษร E V E R E S T Everest นะครับพร้อมกับโลโก้ Ford เล็กๆบริเวณนี้มีที่ปัดน้ำฝนด้านหลังด้วยมีไล่ฝ้ากระจกหลังมาให้พร้อมเรียบร้อยนะครับ แล้วก็มีกล้องมองหลังอักษร Wildtrak ติดด้านหลัง W I L D T R A K นะครับอีกข้างหนึ่งติด สี่คูณสี่ แบบนี้แล้วก็คันนี้ก็ยังสามารถใช้การเตะเปิดได้เหมือนเดิมนะครับ นี่เลย ค่อนข้างจะง่ายและลงตัวเลยนะฮะ สำหรับตรงนี้ใครที่มีปัญหาในการที่แบบว่ารู้สึกว่ามันสูงเกินไปเราสามารถปรับระดับได้นะครับเราปรับให้ได้เท่าที่เราถนัดแล้วนะเรากดปุ่มนี้ค้างนะครับ จนภายในมันดังตีด นี่ แบบนี้เลย ภายในมันดังตีดแล้วนะฮะ พอดังตีดมาปั๊บเนี่ยครั้งต่อไปเราเปิดเท่าไหร่มันก็จะสูงอยู่เท่านี้นะครับวิธีการปรับระดับคืนก็คือเราก็ยกมาที่เดิมแบบนี้เลย ยกมาในระดับเดิมนะครับแล้วกดตรงนี้ค้างไว้จนข้างในดังตีดเหมือนกัน เนี่ยข้างในดังตีดแล้วนะครับ เราเปิดครั้งต่อไปมันก็จะกลับมาสูงเท่าเดิมสมมุติว่าเด็กโดนหนีบเรามาดูนะฮะว่าคันนี้มัน sensitive ประมาณไหนนะครับ อันนี้ผมแถมเบาะ ถาดท้ายให้ด้วยนะฮะถาดท้ายแบบครบเลยห้าแผ่นเต็มพื้นที่เบาะหลังก็สามารถปรับได้แบบไฟฟ้าแบบนี้นะครับ นี่ ให้ดูเบาะไฟฟ้าโชว์เบาะไฟฟ้าหน่อยนะฮะ ขึ้นมานะครับ ผมกดมาปั๊บเนี่ย ปึ๊บ สมมุติว่าหนีบหลังเด็กอึ๊บเนี่ยแค่นี้เองอะ ขึ้นมาแล้วนะฮะ วิธีการกดปิดเตะปิดได้ กดตรงนี้ปิดได้ หรือ บริเวณนี้นะครับกุญแจ เรากดสองทีนะครับ ขึ้นมาแบบนี้ ก็จะปิดแบบนี้นะครับ ข้อควรระวังข้อควรระวังที่ผมเตือนไว้คือปกติเวลาเราจอดรถในห้างเราหารถไม่เจอเนี่ยเราจะกดปุ่มนี้นะครับปุ่มล็อกรถสองที จะมีเสียงดังติ๊ดอย่างนี้เพื่อจะบอกว่ารถท่านอยู่ไหนแต่ในกรณีที่สมมุติผมเป็นกำแพงนะเป็นกำแพงอยู่นี่แล้วผมกดผิดผมจะกดหารถแต่ผมไม่กดโดนปุ่มเปิดประตูหลังสองทีแบบนี้ นี่เห็นปะ ถ้าเป็นกำแพงก็คือมันจะขูดกำแพงไปแล้วนะครับข้อควรระวังเลยนะฮะ แต่กี้มันก็จะมีแรงยื้อนิดนึงถ้าเป็นกำแพงเนี่ยผมว่าตรงนี้ก็อาจจะเป็นรอยฉลามนิดนึงก่อนที่มันจะปิดลงไปนะครับแต่จริงๆถ้าเกิดตะกี้ผมสู้แรงมาปั๊บมันจะไม่เปิดนะมันจะปิดประตูไว้อยู่นะครับ ข้อควรระวังเลยควรกดบริเวณกลางจริงๆผมว่า เสี่ยงบางทีผมก็เผลอเลอบ้างนะครับ สำหรับตัวกุญแจนะครับตัวกุญแจก็ยังใช้วิธีการ Smart Keyless เหมือนเดิมดูนะครับเอานิ้วแปะโป้งตรงนี้นะครับ นี่แบบนี้คือล็อกนะครับแต่ถ้าแบบนี้ดักนะจ๊ะ เออ เราลองดูนะฮะวิธีการเปิดก็คือนี่เลยล้วงมานะครับ พอล้วงมามาปั๊บ ขึ้นมานั่งได้เลย ด้านในให้ทุกท่านดูบริเวณขอบประตูเดินด้วยด้ายส้มนะครับ วัสดุมันเป็นหนังที่ค่อนข้างจะพื้นพื้นสัมผัสโอเคมีไฟตกแต่งห้องโดยสารสีเหมือนตัวเอเวอเรสต์เลยสีแบบนี้ วิธีการเติมน้ำมันแค่กดปลดล็อกนะครับเหมือนเดิมเลยเด็กก็สามารถเอามือไป ผลักที่ฝาถังน้ำมันแล้วก็เปิดเองได้นะครับ ภายในมาปั๊บค่อนข้างจะหรูหราอยู่ มีที่วางแก้วให้ พวงมาลัยปรับได้สี่ทิศทางนะครับ ปรับยังไงเอ่ยในบริเวณนี้จะมีบริเวณเข่าซ้ายผมเนี่ยจะมีที่กดเนี่ย ขึ้นลงเข้าออกอย่างนี้นะครับ แล้วแต่ความถนัดเลยพอเราได้ระยะที่เราถนัดมาปั๊บเราก็กดล็อกขึ้นมา ปึ๊บ เวลาเราเหยียบเบรกมาปั๊บเรากดสตาร์ทปึ๊บ เห็นไหมฮะจะมีไฟตัดหมอกให้เวลาสตาร์ทปั๊บไฟจะขึ้น auto อัตโนมัตินะครับ อันแรกปิดไฟเปิดไฟหรี่ไฟ auto แล้วก็ไฟเต็มนะครับ ไฟ auto เนี่ยข้อดีคือ มันจะปรับให้เราเลย คือบางทีเราลืมอ่ะลืมเปิดฟงเปิดไฟมาปั๊บมันก็จะปรับให้เราเลยแต่บางทีเนี่ยเวลาเราเรา เรารู้สึกว่ามันมืดแล้วอ่ะแต่คอมมันจับว่ายังไม่มืดอ่ะมันยังไม่มืดอ่ะมันก็ยังไม่เปิดไฟให้เรานะครับเราก็ต้องเปิดเองนะครับหรือบางทีเราคิดว่ามันสว่างแล้วไฟควรจะดับแล้วแต่ คอมพิวเตอร์ของตัวรถเนี่ยมันจับว่ายังไม่สว่างมันก็ยังไม่เปิดไฟให้เรานะครับ บริเวณนี้ลดแสงสว่างหน้าจอนะครับเพิ่มแสงสว่างหน้าจอเห็นไหมครับชัดแจ๋วเลยนะฮะ ประมาณนี้นะครับ ขึ้นมา ตัวหน้าจอกลางรถนะครับ มันก็จะมีบอกว่าล้อเราเนี่ยปรับองศาอยู่ที่เท่าไหร่ สมมติว่าผมหมุนเห็นไหมฮะสิบ สิบเอ็ด องศาของความเอียงรถประมาณนี้นะครับ น้ำมัน อันนี้น้ำมันเดี๋ยวผมเติมให้ลูกค้าพรุ่งนี้ ก็จะมีบอกว่ารถคันนี้วิ่งไปเท่าไหร่แล้ว แปด กิโลแล้วนะฮะ ก็จะวิ่งมา ตัวพวงมาลัยก็จะมี Adaptive Cruise Control ควบคุมการขับ จนถึงจุดหยุดนิ่ง แล้วก็สามารถไปต่อได้ เวลาถ้าเกิดรถเบรกไม่เกิน สาม วินาทีนะครับ มี lane keeping ให้นะครับผม นี่รักษาช่องทาง แล้วก็มีอะไรอีกตัวนี้ มีลิมอ่า limit มีการจับทริปขึ้นมา ค่อนข้างจะโอเค หน้าจอ สิบสองจุดสี่ นิ้วนะครับ หน้าจอตัวนี้อัปเดตเวอร์ชันมาแล้ว มีปุ่ม home นะฮะ ปกติเป็นตัวรถนะครับ อันนี้มีปุ่ม home ให้ เป็นปุ่มคีย์ลัด ใช้งานค่อนข้างง่าย มีโปรแกรม Sketch Apple CarPlay Android Auto ใช้ได้หมดเลยแบบไร้สายด้วยนะครับ กล้องรอบคันเราสามารถจิ้มแบบนี้ได้ละ ผมรู้สึกว่ากล้องรอบคันของเวอร์ชันนี้มันชัดกว่า มีพี่ๆนั่งด้านหน้าเนี่ยเราเห็นชัดเจนเลย มีรถจอดอยู่ตรงไหนเนี่ยมุมมันค่อนข้างจะกว้างหน่อยนะครับ เห็นค่อนข้างชัด นี่เลย แล้วก็ตัวเกียร์ ตัวเกียร์เป็นเกียร์ e-shifter เป็นเกียร์ไฟฟ้าแล้วนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตคุมไว้เหมือนเดิมเนาะ แต่ให้ทุกคนดูว่าเป็นเกียร์ไฟฟ้าแล้ว ขึ้นมาตัวนี้ มี wireless charger มาให้ แอร์อุณหภูมิแยกซ้ายขวา และแอร์หลังด้วย แอร์หลังก็แยกซ้ายขวานะครับ แอร์หลังสามารถแยกอุณหภูมิซ้ายขวาได้เลย มีมาให้เรียบร้อย มีปุ่มเบรกมือไฟฟ้า แล้วก็นี่เลย ช่วยจอดอัจฉริยะนะครับ มีการจอดแบบแนบข้างเข้าซอง ออกซอง สามารถใช้ได้หมดเลย ตัวนี้มีไฟที่บริเวณนี้มาให้แต่รถลูกค้าผมขออนุญาตไม่แกะนะครับ มันจะมีกระจกมาให้แล้ว มีไฟแต่งหน้ามาให้แล้ว ค่อนข้างถูกใจคุณผู้หญิงนะครับ Wildtrak ยังไม่มีแต่ว่าตัวนี้มีแล้ว Everest Titanium Plus ก็ยังไม่มีนะฮะ แต่ตัวนี้มีแล้วนะครับ มาเลยจัดเต็มเลยสามารถแต่งหน้าในรถได้เรียบร้อยนะครับ ให้ดูวัสดุอ่าวัดเขาเรียกว่าอะไรนะ
ไอ้วัสดุ
วัสดุเออ ให้ดูวัสดุนะครับ ว่าตัวนี้ทำมาแบบนี้เลย เดินด้ายส้วมแบบนี้นะครับ พื้นสัมผัสโอเค บริเวณนี้เนี่ยจะสามารถเปิดได้สองที่เหมือนเดิมนะครับ บริเวณนี้ปุ๊บ แล้วก็มีด้านล่าง เก็บของได้ค่อนข้างจะโอเค ที่พักมือ ที่พักมือก็จะมีสำหรับดึงเกียร์ว่างได้ ประมาณนี้นะฮะ มีจุดวางของให้ นี้ ที่วางกุญแจอะไรอย่างนี้นะครับ มันก็จะมีมาให้แบบครบเลย ค่อนข้างจะครบครันเลยสำหรับตัวนี้นะครับผม Panoramic Moonroof นะครับ มีให้เหมือนเดิมแต่ผมขออนุญาตเปิดม่านให้ดูนะฮะ นี่เลยบานเต็มแบบนี้นะครับ Moonroof จะสามารถเปิดได้เต็มบานแบบนี้นะครับ ให้รถมันดูสว่างขึ้นนะครับ แต่ตัวซันรูฟเนี่ย ผมขออนุญาตจะไม่เปิดนะ เพราะว่าฟิล์มลูกค้ายังเพิ่งติดติดยังไม่ครบ เจ็ด วันนะครับ ก็ให้ดูว่ามันจะเปิดได้ประมาณนี้ ส่วนตัวกระจกอ่ะของตัว moonroof เนี่ยมันจะเปิดได้ครึ่งหนึ่งถึงประมาณนี้นะฮะ ตัวนี้ก็ค่อนข้างจะโอเค ภายในมันภายในมันมันดูเป็น Wildtrak อะครับ มันดูมันดูแบบว่ายังมีความดิบความเถื่อนของ Wildtrak ก็ก็อย่างที่ Ford ต้องการจริงๆ ก็คือสละคราบของผู้ชายใส่สูทออกไป ยังไม่มีสี่ออโต้มาให้ ก็ยังเป็น ปรับเป็น โฟร์ High โฟร์ Low ด้วยการหมุนเอง Shift on the fly นะครับ ระบบการขับขี่มีทั้งหมดกี่โหมดเดี๋ยวผมเปิดดูให้แป๊บหนึ่ง จะมีโหมดปกติ มีโหมดประหยัดนะครับ มีโหมดลากพ่วง มีโหมดถนนลื่น โหมดโคลนร่อง โหมดทราย เนี่ยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกโหมดนะครับ มีเท่านี้เลยหกโหมด จัดใหญ่ใส่เต็มให้เลยนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหารถเจ็ดที่นั่งอเนกประสงค์นะครับ แล้วก็ไม่ได้อยากรอคิวตัว Titanium Plus ยาวๆหรือว่าใครรอคิว Titanium Plus อยู่นะครับ Everest Wildtrak ตอบโจทย์ทุกท่านแน่นอนนะครับ ให้ดูภายในเลยว่าภายในก็หรูหราไม่ได้แพ้ตัว Titanium Plus เลย ราคาแพงกว่า สองหมื่นห้าพัน ราคาคันนี้หนึ่งล้านแปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน สีขาวกับสี ส้ม Signature บวกเพิ่ม หมื่นสองพัน เป็นหนึ่งล้านเก้าแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นะครับ ใครสนใจยังไงฝาก ใต้ description นี้ได้เลยนะฮะ Ford ป้ายแดงโปรแรง by กอล์ฟนะครับ ในชื่อเพจด้วยกับช่อง YouTube ก็คือกอล์ฟ Ford ป้ายแดงโปรแรงแดงเดือดนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยเดี๋ยวมีรุ่นต่อไป Stormtrak หรือว่ารุ่นอื่นๆก็ตาม เดี๋ยวก็จะมารีวิวให้ดูนะครับ หวังว่าคันนี้คงจะเป็นแนวทางการรอคอย สี่คูณสี่ Everest ของพี่ๆได้ แนะนำทางการแต่งนะครับ ทางนี้ผมว่าแต่งน้อยแต่มันดูดุดันและดูสวยมากๆเลย ยังไงฝากช่องผมไว้ด้วยนะครับ ขออนุญาตลาไปก่อนด้วย สวัสดีครับ